สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Chris Delivery
รายการที่จะเสิร์ฟภาษาอังกฤษร้อนๆไปถึงบ้านคุณผู้ชมทุกคืนวันอาทิตย์
ทุกคืนวันอาทิตย์ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่อง 5 ปี 8 ภาษาอังกฤษแซ่บกว่าเดิม โอ้โห
Year 8 Year 8
แป๊บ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 เดียวแป๊บเดียว8
ใช่
8 8 แล
โอ้
โอ้
ว
ย
ติดอ่างเลย
<laughs> นี่พูดถึงแขกรับเชิญเราในวันนี้นะฮะ
แน่นอนนะฮะ ครับ
ค่ะ
บอกเลยนะครับว่าเขามีความสามารถหลายอย่างรวมอยู่ในคนเดียวกันเก่งมากอ่ะ
อืม
เป็นทั้ง
อืม
นักร้อง
โอ้
นักแสดงเป็นอาจารย์ระดับด็อกเตอร์นะ
โอ้
ครับ
คะ และที่สำคัญตอนนี้เป็นนักกีฬา
โอ้
พบกันเลยดีกว่าครับดร.นาวินตา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ
สวัสดีครับ ส้วัสดีครับ
เขาเป็นนักกีฬาล่าสุดไปเล่นไตรกีฬา
ครับ ปั่นจักรยาน
ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรนะ triathlon ใช่ไหม
triathlon
ก็เหมือนมาราธอนเนี่ยนี่
สามเหรอคะไตร
สามอย่างนะครับ
triathlon ใช่ฮะ
ไตร
มีอะไรบ้างฮะ
มีว่ายน้ำก่อน แล้วก็ปั่นจักรยาน แล้วก็วิ่งต่อ
ใช่ฮะ
swimming cycling แล้วก็
and
ลิงลิง
running ฮะ running
whoa running
นี่ไง
แต่ได้ข่าวด้วยนะครับผมว่าไตรกีฬานั้นไม่ใช่เขาเรียกว่าจุดเป้าหมายที่สุดยอดของคุณนะฮะ
เข้าใจฮะ
นี่เขาอยากจะเป็น Iron Man แบบยิงเลเซอร์
เฮ้ย
อย่างนี้หรือเปล่าฮะ
เป็นยอดมนุษย์เหรอ
ไม่ใช่นั่นมัน The Avenger คนละอันกันครับ
แล้วอะไรฮะ
Iron Man ก็คือ
ครับ
เป็นนักไตรกีฬาที่แข่งผ่านระยะทาง 70.3 ไมล์ ถ้าเราแปลงมาเป็นกิโลนะ จะได้ให้เราเข้าใจกันก็คือ
ได้เท่าไหร่คุณ
ครับ
ว่ายน้ำเนี่ย 1.9 กิโล
เกือบ2 กิโลนะคะ
นะเกือบ 2 กิโลนะครับปั่นจักรยานอีก
ครับ
90 กิโล
โอ้ my
ปั่นจักรยาน90 กิโล
ครับแล้วสุดท้ายวิ่งมาราธอนอีก 21 กิโลนะรวมทั้งหมดไม่ใช่ไตรกีฬานะ
ครับนี่เด็กๆก็น่าเอาเป็นตัวอย่างนะครับเพราะว่าทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำเนี่ยคือทำด้วยความมุ่งมานะ
ครับผม
แล้วก็ทำด้วยความจริงจัง
จริงๆ สุดยอดเลยคนนี้
นะฮะสองอย่างเลยนะฮะเป็นเขาเรียกว่าเป็นไอดอลของเด็กๆได้เลยนะฮะเห็นคุณเล่นกีฬาได้ขนาดนี้นะครับเดี๋ยวนี้นะครับช่วง
ครับ
Speak Out นะครับคุณผู้ชมครับเราจะพาคุณนาวินต้านะครับไปทำอะไร
ค่ะ
XX หน่อยฮะ
ว้ายเล่นหนังโป๊เหรอคะไม่ได้นะคะเรารายการเรามีนักเรียนดูเยอะ
โอ้ยอย่าสิไม่เอาไม่เอา
ไม่ใช่ XX อย่างนั้น
โอ้
แหม
ครับเขาเรียก Extreme Sports นั่นเอง
เออ
แต่ตอนนี้เราไปดูช่วง Go Out กันก่อนเลยครับ ช่วง Go Out วันนี้นะครับรายการของเราก็พาคุณผู้ชมไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรมดีๆที่มีชื่อว่าพลังคิดสกิดโลกนั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมนี้นะครับจัดโดย The Energy Policy and Planning Office Ministry of Energy นั่นเองนะครับสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงานเพื่อพิชิตความเป็นหนึ่งสุดยอดโรงเรียนลดใช้พลังงานชิงทุนการศึกษา Scholarships ถึง 2 ล้านบาท 2 million บาทนั่นเองนะครับ
So I'm going to talk to you a little bit about reduce, reuse, and recycle. You've heard it so many times in our school, right?
สวัสดีครับเด็กๆ What are you up to? Up to you. ดีมาก เฮ้ย What are you up to มันแปลว่าทำอะไรกันอยู่ ถึงไหนกันแล้วอะครับ ก็โอ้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 ดูสิครับเนี่ย มีเอกสารพวกนี้เต็มเลยทำอะไรกันอยู่ละจ๊ะ
อ๋อพวกเรากำลังช่วยกันวางแผนการประหยัดพลังงานกันอยู่ค่ะ
วางแผนการประหยัดพลังงาน แล้วว่าแต่ how do you save energy in your school? น้องๆ มีวิธีการประหยัดพลังงานที่โรงเรียนกันยังไงบ้างครับ
ปิดไฟทุกครั้งหลังเลิกใช้ห้องเรียนค่ะ Turn off the lights when not in use.
Turn off the lights when not in use. Okay. Anything else? มีอะไรครับ
กดปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์ทุกครั้งที่ไม่ใช้ เพราะว่าจะเปลืองไฟมาก และเมื่อเลิกใช้แล้วก็ต้องถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งค่ะ Turn off and unplug all electrical appliances.
โอ้โหแหมสุดยอดจริง ๆ เลยครับ
ตั้งอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศที่อยู่ประมาณ 25 องศาก็พอค่ะ Set the air conditioner temperature to 25 degrees.
ดีมากเลยครับเพชรดีกรีลดตับเนี่ยพี่ชอบที่สุดแล้วเฮ้ยน้องครับเพชรดีกรีมันไม่ใช่ครับ ต้องเรียกว่า set the air conditioner temperature to 25 degrees Celsius นั่นเองครับ ตั้งอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศไว้ที่ 25 องศาเซลเซียสนะครับ แม่ดูสิครับคุณผู้ชมครับ จะเห็นได้นะครับว่าการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยนะครับ ก็ทำให้น้องๆนั้นเกิดพฤติกรรมในการประหยัดพลังงาน จนเป็นนิสัยกันเลยทีเดียวนะครับ จนกลายเป็น habit ที่ดีมากๆเลยครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่โครงการนี้นะครับได้จัดกิจกรรมในการประหยัดพลังงานตามโรงเรียนต่างๆ ในภาคตะวันตกและภาคใต้กันไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็ทำให้น้องๆมีความตื่นตัวและให้ความสนใจกับการประหยัดพลังงาน saving energy กันมาก ๆ เลยนะครับ ซึ่งแต่ละโรงเรียนเนี่ยนะครับก็จะต้องมาร่วมกันหากลยุทธ์ในการประหยัดพลังงานที่มีประสิทธิภาพเนี่ยนะครับ ก็คือ efficient strategies in saving energy เนี่ยนะครับเพื่อจะเข้าแข่งขันนะครับในระดับจังหวัดก่อนก็คือ the provincial round หลังจากนั้นนะครับก็คือระดับภูมิภาคก็คือ the regional round และสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คือผ่านไปสู่รอบสุดท้ายนะครับก็คือระดับประเทศก็คือ the national round นั่นเองครับเอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะครับเราจะต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับว่าโรงเรียนไหนจะเป็นผู้ชนะ และประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้มากที่สุดนะครับ We'll have to wait and see who the winners will be นั่นเองครับ แต่ตอนนี้นะครับก็อยากจะฝากไว้สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยนะครับว่าการประหยัดพลังงานไฟฟ้าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ Saving energy is very important. Therefore, we all have to cooperate. ถ้างั้นนะครับ ขอมือหน่อย 3 4 Save energy, save the world. Hey!